นางรัตนาพรกองแก้วทุกข์ใจมาตลอดเมื่อเด็กชายจักรินอินทราหรือน้องโจ้อายุ10 ขวบลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหายตัวไปขณะเดินทางไปเรียนที่โรงเรียนวัดครุในจังหวัดสมุทรปราการแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและกรณีน้องการ์ตูนก็ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายอย่างโหดเหี้ยมศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาระบุว่าในแต่ละปีมักมีเด็กถูกลักพาตัวเฉลี่ย 10-20 คนโดยจะอยู่ในช่วงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ10 ขวบเพียงแต่ผู้ปกครองเผลอปล่อยให้เด็กคลาดสายตาไปเพียงช่วงเวลาสั้นๆ
ครับจากกรณีของน้องการ์ตูนนะครับได้ปลุกความรู้สึกร่วมที่เกี่ยวข้องกับกรณีเด็กหายอีกจำนวนไม่น้อยนะครับซึ่งยังมีอีกหลายกรณีครับที่เราสามารถช่วยเหลือแชร์ข้อมูลส่งต่อกันนะครับเพื่อหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ในการตามเด็กเหล่านี้ให้กลับสู่อ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้เรามาคุยกับคุณแม่นะครับคุณรัตนาพรกองแก้วนะครับสวัสดีครับคุณแม่ของน้องโจ้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
น้องโจ้เป็นหนึ่งในเด็กที่ตอนนี้ยังสูญหายไปอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยหายไปกี่วันแล้วนะครับ
14 วันค่ะ
อืม
2 สัปดาห์แล้ว
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยที่น้องโจ้หายไปเนี่ยเราได้เห็นครั้งสุดท้ายตอนไหนครับ
ตอนน้องนั่งวินออกไปปากซอยค่ะ
ครับ
มีกล้องวงจรจับค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นยังไงครับ
ตอนเช้าค่ะ 7:40ค่ะ
ค่ะน้องนั่งไปไหนคะคุณแม่
ครับ
น้องนั่งไปลงปากซอย แล้วน้องก็จะต่อสองแถวไปอะค่ะ
ไป
ไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อไปเรียน
น้องจะไปกลับเองค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ
แสดงว่าก็เป็นวันธรรมดา
อืม
ค่ะ
น้องจะไปโรงเรียนตามปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
ปกติน้องโจ้นี่คือไปโรงเรียนคุณแม่ไปส่งหรือว่ายังไงครับ
น้องจะไปกลับเองค่ะ น้องจะนั่งวินไปปากซอยแล้วน้องก็จะนั่งสองแถวไปเองค่ะ
ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ ทุกวัน
วันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวันธรรมดาที่เขา
อืม
ค่ะ
ก็นั่งวินไปเอง
ค่ะ
แล้วคุณแม่ทราบตอนไหนครับว่าน้องโจ้ยังไม่กลับบ้านสักทีแล้วเริ่มจะรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตอนเย็นค่ะ เพราะว่าปกติน้องเลิกเรียนแล้วน้องจะไปหาอยู่หน้าบิ๊กซีอะค่ะ เพราะหนูขายของอยู่ตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
น้องก็จะไปหาทุกวันแต่วันนั้นน้องไม่ได้ไปอะ
ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดคือเห็นน้องนั่งมอเตอร์ไซค์วินไปใช่ไหมคะมีภาพที่น้องได้ต่อสองแถวไหมคะคุณแม่
ไม่มีค่ะ เพราะว่าไม่มีกล้องจับค่ะ
อืมค่ะ
นะครับแล้วได้เช็คยังครับว่าน้องได้ไปโรงเรียนหรือเปล่าครับวันนั้น
เช็คค่ะ เช็คโทรหาคุณครูอะค่ะ แต่ว่าคุณครูบอกว่าน้องไม่ได้เข้าเรียนนะคะ
ค่ะ
ครับแสดงว่าหายตอนเช้า
ค่ะ
อืมค่ะได้พูดคุยกับเพื่อนๆน้องโจ้บ้างไหมคะว่ามีใครพบเห็นบ้างหรือเปล่า
คุยค่ะ คุย ก็ไม่มีใครเห็นน้องวันนั้น เพราะว่าน้องไม่ได้เข้าเรียนนะ
ค่ะอืม10
ค่ะ
ขวบเท่านั้นเองเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับ14 วันหลังจากที่เราไม่ได้เจอน้องโจ้เนี่ยเริ่มมีหลักฐานหรือว่าเริ่มมีอะไรที่พอจะตามน้องโจ้กลับมาได้บ้างแล้วหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีข่าว คือมีคนแจ้งเบาะแสมาให้ไปดูตามโรงพยาบาลก็ไปดูก็ไม่มีค่ะไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วคุณแม่ทำยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ออกตามหาค่ะไปติดรูปติด ประกาศหาค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีเบาะแสค่ะ
ได้ประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างไหมคะคุณแม่
ก็มีกระจกเงาค่ะแล้วก็
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็ทางจสร้อยอะค่ะ
แต่ก็ยัง ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไร้วี่แววใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ให้คุณแม่เล่าเพิ่มเติมหน่อยครับว่าจุดที่น้องโจ้หายไปในตรงไหนนะครับขอละเอียดหน่อยครับ
ตรงปากซอยค่ะน้องนั่งวินออกไปตรงปากซอย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ น้องไม่ได้เข้าเรียนค่ะ
ค่ะ
ครับ ที่พระประแดงใช่ไหมครับ
ค่ะ
บริเวณโรงเรียนวัดครุใน
ค่ะ
ตำบลบางครุ
ค่ะ
อำเภอพระประแดง อันนั้นเป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับแล้วภาพอันนี้คือภาพกล้องวงจรปิดคือบริเวณปากซอยเลย
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนที่อย่างที่ในภาพเมื่อสักครู่ครับ
ปกติน้องจะไปนั่งวินตรงที่พักอะค่ะจะมีวินมอไซค์ แล้วน้องก็จะนั่งวินออกไปปากซอย
นี่เป็นภาพนะครับอันนี้เป็นตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นวินคันนี้คือวินใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่เราได้มา ครับ แล้วยังไงบ้างคือตอนที่คุณแม่เจอครั้งสุดท้ายนี่คือไปส่งขึ้นวินเลยหรือว่ายังไงครับ
น้องจะลงมาเองอะค่ะ หนูไม่ได้ส่งน้องจะลงมาขึ้นวินไปเอง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับแสดงว่าน้องโจ้ก็เป็นเด็กมีความรับผิดชอบพอสมควรเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
เท่าที่ฟังมา
น้องฉลาดไปกลับเองได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันที่น้องออกไปที่เราเห็นภาพในกล้องวงจรปิดคือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเป็นการไปโรงเรียนตามปกติใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีปัญหาค่ะน้องจะไปกลับเองปกติค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะไปที่อื่นด้วยใช่ไหมคะหมายถึงว่าไปอยู่กับเพื่อนไปหาญาติแบบนี้
ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งมาอยู่พระประแดงค่ะ
ค่ะอืม
เพิ่งย้ายมาอยู่ ได้2 เดือนค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นเด็กดีเด็กน่ารัก
ค่ะ
ไม่ได้เหมือนเด็กหลายๆคนอาจจะติดเกมหรือว่าชอบไปอยู่บ้านเพื่อนอะไรอันนี้ก็คือเพิ่งย้ายมาด้วย
อืมอืม ค่ะ
ค่ะเพิ่งย้ายมาค่ะ
ครับผม
อืม
อย่างหนึ่งคือว่าน้องโจ้เนี่ยขึ้นวินมอเตอร์ไซค์นะคุณแม่ได้พยายามติดต่อแล้วก็ตามตัววินคนนี้เจอแล้วหรือยังครับ
เจอแล้วสอบถามแล้ววินบอกไปส่งแค่ปากซอยแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องเดินไปทางไหนอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะสูญหายหลังจากนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นภาพของน้องโจ้นะครับคุณผู้ชมย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับจุดที่หายไปนะครับที่ปากซอยใกล้ๆกับโรงเรียนวัดครุในตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการอันนี้ถูกต้องนะครับ
ค่ะถูกค่ะ
ฮะซึ่งอยู่ที่บริเวณ พรทวีวัฒน์คอนโดมิเนียม
ค่ะ
ซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 นะครับอันนี้ย้ำละเอียดหน่อยเพราะว่าเป็นข้อมูลสำคัญถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนั้นช่วยกันตามหาได้นะครับกับภาพของน้องโจ้ตามภาพตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณแม่พยายามประสานกับมูลที่กระจกเงา
ค่ะ
พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้ข่าวของน้องการ์ตูนก็มี มากนะครับพอเห็นภาพเห็นข่าวแล้วเป็นห่วงไหมครับ
อืม
เป็นห่วงมากค่ะ คิดถึงน้องทุกวันเป็นห่วงน้องมากเลยค่ะกลัวน้องได้รับอันตรายค่ะ
ค่ะ 14 วันมาแล้วนะคะ <coughs> คุณแม่ขออนุญาตถามนิดนึงจากปากซอยที่ลงมอเตอร์ไซค์คิวแล้วก็ต่อรถสองแถวเนี่ยกว่าจะถึงโรงเรียนไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะประมาณ1 กิโลค่ะ
อืมก็นิดเดียว
ค่ะ
บริเวณย่านนั้นนี่ปกติมันเคยมีข่าวเรื่องการลักพาเด็กหรือว่าอันตรายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ทราบค่ะไม่เพราะว่าหนูเพิ่งมาอยู่หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
2 เดือน
ก่อนหน้านี้อยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ
นครราชสีมาค่ะ
อยู่ที่โคราชเพิ่งย้ายเข้ามาที่พระประแดงได้ประมาณ2
ค่ะ
เดือนเท่านั้น
ค่ะ
น้องโจ้ก็เรียกว่าถ้าเทียบแล้วความรู้สึก2 เดือนก็อาจจะยังไม่คุ้นชินเส้นทางด้วย
ใช่ ใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วชาวบ้านแถวนั้นได้มีการบอกเล่ากับคุณแม่บ้างไหมเอ่ยว่าปกติแถวนั้นมันเคยมีคดีมีเหตุอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยนะครับวันที่เกิดเหตุนี้โรงเรียนเปิดตามปกติเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะเปิดปกติค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนก็เยอะคึกคักตามสภาพทุกวันนะครับ ผ่านมา14 วันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าหลายกรณี ว่ากันว่ายุคนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตสามารถช่วยส่งต่อนะครับภาพเหล่านี้เนี่ยพอส่งต่อไปมากๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครเห็นเข้าแล้วก็ไปเจอเด็กที่ลักษณะคล้ายๆเข้าหลายกรณีสามารถตามเจอนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ภาพนี้คุณผู้ชมเอามือถือถ่ายไว้ก็ได้นะครับช่วยส่งต่อ
ค่ะช่วยกันแชร์
แชร์กันใน Facebook ใน Twitter ของคุณผู้ชมนะครับเพื่อช่วยคุณแม่ตามหาน้องโจ้มาให้ได้
ใช่ค่ะยิ่งส่งต่อมากเราก็มีโอกาสเจอน้องโจ้มากขึ้นนะคะส่งไปยังกลุ่มเพื่อนเราให้เยอะๆ คุณแม่คะถ้าสมมติว่าตอนนี้ น้องโจ้อยู่กับใครสักคนสมมติว่าเขาดูอยู่คุณแม่อยากจะวิงวอนอะไรกับเขาคะ
ค่ะหนูขอกราบนะคะ ให้ติดต่อหนู เพราะหนูคิดถึงลูกมากหนูเป็นห่วงลูกมากค่ะขอความเมตตาขอความช่วยเหลือค่ะ เพราะหนูเป็นห่วงลูก
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ถ้าใครเอาน้องโจ้ไปนะคะไม่ว่าจะเอาไปกระทำการใดๆก็เถอะขอให้นำมาคืนคุณแม่เถอะนะคะ
ใช่ครับเป็นทุกอย่างนะครับยิ่งกว่าโลกทั้งใบนะครับ
ค่ะ
สำหรับหัวของคุณแม่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับใครก็ตามเนี่ย เรียกว่าความรู้สึกคงจะแย่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่รัตนาพรมากนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามตามหาน้องโจ้อีกทางหนึ่งนะครับให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอให้เจอน้องโจ้ไวๆนะคะคุณแม่ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผม นี่นะครับคุณผู้ชมกรณีของเด็กหายนะครับยังมีอีกหลายกรณีครับตอนนี้เริ่มมีข้อมูลส่งต่อมากมายนะครับกรณีวิธีการป้องกันไม่ให้แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซึ่งสิ่งที่เราทำได้นะครับคือการช่วยพยายามส่งต่อข้อมูลอย่างที่ผมย้ำไปครับว่าอย่างน้อยเนี่ยปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นยากแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือส่งต่อนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าช่วงเล่าข่าวขำนะครับรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ